มหกรรม Thailand International Sport Expo สองพันสิบห้า ที่สุดแห่งงานแสดงสินค้ากีฬาสร้างสรรค์กีฬาไทยสู่สากล จัดขึ้นไปเมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ณ บริเวณฮอ เจ็ดถึงแปด Impact เมืองทองธานี งานนี้เป็นการรวบรวมสินค้าและอุปกรณ์กีฬา จากแบรนด์ดังระดับโลกกว่า ห้าร้อย แบรนด์ ขนสินค้ามาลดสูงสุด สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้รับความสนใจจากแฟนกีฬา ประชาชนทั่วไปที่เข้าชมงานมากกว่า สามแสน คน โดยภายในงานก็มีบูธกิจกรรมมากมายมาสร้างสีสันและความสนุกให้กับผู้ร่วมงาน อย่างน้อยก็มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแน่นอน ซึ่งเป็นปีที่ สาม แล้วที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมออกบูธไทยเบฟสปอร์ตพาวิเลียน ที่จัดภายใต้แนวคิด Beyond Sport มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬา ภายในบูธได้มีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Meet and Greet อย่างใกล้ชิดกับนักเตะชื่อดังอย่างสุชาวนุชนุ่มและอนาวินจูจีน จากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สินทวีชัยหัตถไทยรัตนกุลและสุทธินันท์ผู้หอมจากทีมชลบุรี เอฟ ซี ชาริวชับปุยและจักรพันธ์พรใสจากทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี มงคลทศกัยและทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรจากทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดและธีรเทพวิโนไทยจากทีมเพื่อตำรวจ หรือกระทบไหล่ทัพตบสาวทีมชาติไทย นำโดยกัปตันกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์หน่องปลื้มจิตถิ่นขาว ส่วนทีมชายนำโดยจีรายุรักษาแก้ว สรานจิตเจริญสุข และกฤษดานิวัสวัย หรือจะเป็นนักเทนนิสสาวขวัญใจชาวไทย อย่างแทมมี่แทมมารีนธนสุการเป็นต้น พร้อมกันนี้ยังมีถ้วยรางวัล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย และถ้วยแชมป์ช้าง เอฟ เอ Cup สองพันสิบห้า หรือถ้วยรางวัลวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสาม ที่จะนำมาโชว์ให้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิด อีกทั้งยังมีกองทัพหุ่นที่ใส่ชุดกีฬา ไม่ว่าจะเป็นชุดฟุตบอลวอลเลย์บอล สนุกเกอร์เทนนิส กอล์ฟและจักรยาน ที่ไทยเบฟได้ให้การสนับสนุนมาร่วมโชว์ด้วยขณะที่กีฬาจักรยานก็จะมีกิจกรรมปั่นแข่งขันวัดความเร็ว การแสดงมวยไทยไลฟ์ มวยคาดหมัด ให้ได้ตื่นตาตื่นใจถึงขอบเวที รวมทั้งมีการโชว์พากย์เรือยาว โดยนักพากย์เรือยาวรุ่นจิ๋ว ที่มีความสนุกสนานไม่แพ้การพากย์ในสนามแข่งจริง และที่เป็นกิจกรรมไฮไลท์ของปีนี้อย่างกีฬาสนุกเกอร์ ซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันสนุกเกอร์หกแดงน็อกเอาท์หรือหกแดงแทงเร็ว ที่จะหาแชมป์เพียงหนึ่งเดียว เดินทางไปชมการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกที่ครูเซเบอร์เธียเตอร์ประเทศอังกฤษในปีหน้า ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลพิเศษที่ทางไทยเบฟนำมามอบให้แก่แฟนที่มาร่วมภายในงาน สำหรับการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรม Thailand International Sport Expo สองพันสิบห้า นี้ นอกจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด จะเป็นผู้สนับสนุนกิจกรรมด้านกีฬาให้กับเหล่านักกีฬาไทยแล้ว ยังถือว่าเป็นการปลูกสร้างความคิด Beyond Sport มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬา ให้กับคนไทยผู้ที่รักในเกมกีฬา มีการเล่นกีฬาด้วยความมีน้ำใจ โดยผ่านบรรดานักกีฬาที่ทางบริษัทได้ให้การสนับสนุนอีกด้วย